สบายดีสบายดีื่อบอเมเป็ไนไผ่ี่ฮะื่อฮะโอ้จำเสียงได้ดีก่อนหับส้มคลิปฝากฝากดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางสองเพจและยูทูบคำมัน่นวิถีลาว 2> 3, 2, 1. 1> หล่อตลาดปานามจังหน่อยครับโอ้มีพักมีอันน่ะหมากไม้มีอย่างครบทุกอย่างเนาะตลาดปานามม,มีปูมีปลาปนินก็นมีปนินเทินโลเท่าไหร่ไหมคะปนินโลสี่สิบปลากระชัางกันนี่ ไม่ค้าเนาะตลาดป้าน้มโอ้ตัวถือว่าอันนี้เป็นโซนขายป่าทางพุ่นกับแม่นโซนขายปิดพักเป็นหมากไม้เป็นอย่ยางต่างๆหลายอยากเนาะโอ้พกเอฟซีอยู่นี่เนาะพุ่นที่ตามอยู่บออเพรอ่ามมันเส้นแสงกต่ตีว่า ทักทายสบายดีเนาะ FC FC ปนามเนาะเพิ่นขายปลาเพ่ฤกติดตามทั้งซองผู้ข้าอยู่ก็ดเที่ยวมามาพบไม่ค้าเสื้อใดเสื้อดำวะเออดำเนาะไม่ค้าขายปลาบัดตลาดบัดปนามไม่ค้าเนี่ยเสื้อใดเสื้อบุญมาเนาะ FC ทั้งนั้นนั่งเต็มอยู่นี่ป้าทุกผู้นั้นผู้นั้นเน่ยเื้ออย่างใดก็ เ oh, อาเ้ยแหละคือว่าเพื่อนเป็นเอฟซีเนาะของเพจคขมัน,สนเสียงแสงเนาะถือว่าเออมาทั้งตลาดปานามก็มีแต่เอฟซีทั้งนั้นเออเพือ <laughs> พ่อนถามว่าเพื่อนถามว่าโอ้แม่นเพจคขมันบอกว่าเนาะเออก็ถือว่าทักทายสบายดีนะเาาดนาะทั้งตลาดปานามเอฟซีทั้งตลาดปานามโอ้เลาะเบิง้งเลาะเบิ้งก่อน เห็ดปีศางนะแกะกระลำคายทั้งมดฮันเ,ยเล,ลยบโบได้ปะไ <laughs> ม่ค้าง่ามไม่ใช่ไปคายกระลำขีร้ายโบได้เนาะ <laughs> ต้องคายกระลำไปให้มันงามๆเออมันสมกับไม่ค้าไ <laughs> ม่ค้าซื้ออะไรฮะซื้อพรบ่โอ้แม่ค้าซื้อพร <ừ> เพป่นขายพักนี่ ไม่ค้าตลาดปลาหนามอันนี้เป็นตลาดปลาหนามไม่ค้าจบๆเงามๆเที่ยวตลาดปลาหนามนี่ก็เป็นตลาดที่ว่าใหญ่เติบพี่น้องเลยโอ้มีครบทุกอย่างเนาะมีครบทุกอย่างนี่เที่ยวว่าอันนี้ก็แม่นโซนขายขนมมาเนี่ยนี่มีแต่ขนมทั้งนั้น ซื้อขนมนมี่ชวยไม่ค่านี่มันน้ำหวานเออ <20, 000. S 1> หกสิบพันเอาเด้เอาเข้ารถซองนี่เออข้ารถก้องนี่ <laughs> ตลาดบันปาน้ามันน,นี่ไ อว่ามีข้าวพุ้นโอ้หลาย,ย่างของอยู่ของกินเนอะมีปูมีป่าของธรรมชาติกับมีฮะขอบใจหลายๆสบายดีสบายดีื่อบอสแมนไพร์หนฮะื่อฮะโอ้จำเสียงได้ดี อ๋อเป็นอะไรคือโเมื่อเขตนั้นแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ตะขาแบบมันมันร้องบอได้เนาะเขาจะเปิดตู้หลายแล้วแหละร้องบอได้เขาแบบก,แกินเหล้ากินเบียร์บ่รู้ว่าไม่ยังนั่นในตลาดนะนะมานองหลับพอยหรอร้องบอได้ลอยหลับอเมือ่อกำมันบอได้งั้นยืดเสียงได้ดีเนาะอ่าเป็นอะไรสบายดีคือเก้า <laughs> อยู่ไซส์สากุเมือนี่บ้านคำพลังนี่นะคำพลังเนาะกลางคืนเดีเ๋ยไปนอนใส่มานี่กลางคืนกะ เมื่อนำดรถเข่าเมื่อนำดรถเขาเจ้าวะเพิ่นมาซื้อนั้นซื้อนี่ละพรเมื่อนำดรเข่นเทนนี่ฮาคำมผแลงจักรลักวะโย้นะครับฮุกเจนลักกูได้โอ้ตอนเช้าเรามาเนาะหากเามาเช้านี้มาเช้านี้บ่ได้มาถุงมือเนาะโอ้คิดอยู่ไปทางใดเด้เห็นแต่คลิปของกนาบ่าวเตียงคำมว่ามายามอยู่อยู่บ้านอย่าง Oh. Slider, okay. oh. ได้ไปทางยมราชแล้วก็เลยเพื่อนได้โอกาสเพื่อนก็เลยมายามเพื่อนของพ่อแม่คอยเลยบ่กว่าือนหน้าว่าเสิออกเฮเพลงเป็นยังไได้จอลบั้มแล้วออกเลยโอ้าออกอัมอสวนาีคอันพอเป็นเือซอกทางอ้่าเสี่ยวร่หน้าว่าสี่ยวสาวงามเคีรทพวงล้วมีเพลงอันาเกียร์สาวนาดีแล้วก็มีเพลงอันาคิดฮอดสาวค้าลโอคิดฮอดสาวค้ามพลระกาศนาทีภาสอนี่ ชาวเห็นข่าวเด้ชาวเห็นข่าวนี้ชงไซซี่บัได้ออกละพราะว่าปล่อยกาทำนันคิดพ่นหลายอย่างเนาะแบบบรสะดวกแน่ในคุมมึงเนี่ยโอ้เงินทำไซกับโบมียากเข้ามื่อนี้กับปานท่านได้กินยังไม่กินข้าวบพาะนี่นี่โอ้มีเงินซีเซ่กินเลยกินยังอยากกินยังไม่อยากแหงคือยากข้าวเปียกเขาเลยจ้ะอยากข้าวเปียกวะโอ้ไซข้าวเปียกเสียเอ่เออ แม่ค้าิ่นพร้อมเฮพ่ไถ่พช่นไ่มบอดโอ้าะพูดดีเดี๋ยวชิจ่ายให้เลยเออบังบังเอิญมาแวะเห็นได้ยินเสียงกองปุกปุกปโอ้แม่นจานบอดเพิ่นแล้วนี่แวะมาหาเสียงกระตุกกระบ่มีใครดอกเออมูนังห้องดังเออนังห้องดังเขตนี้บ่ดังละเขตดังเขตดปานาโอ้เดี๋ยวนี้เพลงจานบอดได้ยอดวิวหลายได้ เีไม่ค่าเพิ่อนเอาข้าวเปียกมาให้เอานั่งนงันั่งปิ้นหน้าเขาไปพี่เลยบอกวิาี่กินป้าตุก้ก่อน,น,นโอ้ไม่ค่าใจดีเท่าไรถ้วยเท่าไรบอโอ,โอ,อ้ไม่ค่าซือ่อไ <c oughs> หนใไม่ค่าชื่อไ่าใดฮะ ไม่ไม่ค้ากงจานวะโอ้ไม่ค้าตลาดปานามเนาะเพิ a. ่นอนใจดีที่ว่าอ ok ่าเพิ่นได้เอาเคเปียกให้ทั้งอาจารย์บอดเพิ่นโอ้ไม่ค้าใจดีนี่นียมีกาแฟอีกป้าตัวไม่ค้าเออไม่ค้าปานามเนาะตลาดปานามเด้อนี่เด้อป้าทัว เอา้ากินกินโอ้โหแม่คคาอันนี้แม่นตลาดปนามเด้อพี่น้องเด้อนีอ่ที่ว่าอาเห็นเป็นตลาดแบบมีครบทุกอย่างพี่น้องเลยที่ว่าเปิดขายเนาะมีทั้งเฟอร์ทั้งเาขาเปียกไม่ยังคงอยู่คงกินไม่ยังเ,เต็มอยู่ที่นี่นี่แหละปลาตุ๋นห่านแม่ค้าซือ้อกงใจเนาะอยู่ในคร<ก>อบๆนี่มิลล่านี่มาอุ่นนูนเพิ่น กงฮะโกงจันเนาะโอ้เอ้ยกงจันห่านเพื่อนก็อยู่ในแจ่นี่แหละถ้าท่านใดที่ว่าไปมาแวะมาอุ้นนูนเพื่อนได้เนาะนี่อยู่แจ่ตลาดเด้อนี่เด้อโอ้ตัวได้ขายดีอยู่เนาะเอ้ยเนาะโดยโอ้นี่แหละอยู่ในมุมนี่แหละเด้อท่านใดที่ว่าไปไกลมาแวะเนาะเพื่อน ได้เอาข้าวเปียกให้ทั้งอาจารย์บอดเพิ่นนี่มือละถ้วยบอดมือด่แนใดๆแบบเพิ่นแบบเพิ่นเห็นค่อยร้องนอเนาะเพิ่นกามาสนับเพิ่นกาสนับสนุนยู่นนวลประจำเพิ่นกาให้กินกันนี่แหละโอ้โดูมื้อนี้มือม้อนี้ได้มีก้อยมีหยังครบถ้วนบ่มื้อนี้ได้เท่าไหรล่ละมื้อนี้ฮะมื้อนี้ก็ได้สองพฮะหากได้เงินสองพันอ่ะก็ได้เงินสองพันปาดมาแต่เช้าบ่

มีมีเงินมาให้เด้นินนะอันมี้ยังให้เนาะแวะเห็นอาณาเสียงเพียงนั่นกน็เดี๋ยวสิอะนี่หนึ่งหนึ่งแสนกิหนึ่งแสนกิเอาไว้ใส่เด้อซื้อ อมีหนึ่งแสนว่ามาแว่เนาะเห็นคพ่นร้ view, องเพลงอยู่ตลาดปัตตานีตลาดปัตตานีอว่ามีน้ำใจใเป็นหนึ่งแสนกีจเนะจาะทงการบอโดโนนแล้วบรได้เห็นเนาะ,ะมาแว่เลยเห็นเลยแมน่ทักทายสบายดีเพื่อนเพื่อนกำลังกิน้าวเพียกั้งไมค่ค้าอ่า ชื่อไรแม่ค้ากะนกงโกงจันเนาะพ่าโกงจันเพื่อนด้เห็ดข้าวเปียดไนอาจารย์บอกว่าชดใช้ให้แต่ว่าเพื่อนแม่ค้าเพื่อนใจดีเอาให้กินพี่พี่น้องไงมาแม่นย้อนได้เลยมีคนนี้ได้กินน้ำปลาเงินบอกอ่ะก็ถือว่าอำลาพาจากเนาะบ๊ายบายเนยบ๊ายบายเนยเนาะเออบ๊ายบาย